ภาพล่าสุดน้องฑีฆายุ ลูกชายแอนนี่บรู๊คโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกชายจริงๆค่ะสำหรับแอนนี่บรู๊คคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสาย strong ที่ตั้งแต่มีลูกชายคนเก่งน้องฑีฆายุ คุณแม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนลูกชายในทุกๆด้าน ล่าสุดแอนนี่ได้ออกมาเผยภาพล่าสุดลูกชายที่ดูโตเป็นหนุ่มขึ้นมาก พร้อมลงแคปชั่นว่าเจ้าหนุ่มผมยาวอายุ สิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แม่บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหารการกิน แม่อัดเรื่องอาหารและอาหารเสริมมาตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบสอง ขวบ ช่วงเวลาปลดล็อก skill ทองของร่างกายเด็กๆอัดไปเลย จะมีบางช่วงอวบนิดนึง แต่จะยืดในที่สุด แต่ละบ้านเด็กชอบอาหารไม่เหมือนกัน สูตรที่บ้านคือสูตรน้ำปั่นที่ทานได้ดี แคลเซียมเยอะทานทุกวันคือถั่วลันเตา ตำลึง ผักโขม ลวกปั่น ใส่น้ำผึ้ง นมโยเกิร์ตค่ะ ในส่วนของเมนูอาหารไว้แม่แอน จะทำลงแล้วให้ในเพจนะคะ เพื่อใครอยากทานตามหรือน้องๆอยากทานค่ะ อาหารสำคัญมากๆ ทานให้ถูก สูงแน่นอน เริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายนะคะ เริ่มได้เลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอค่ะ ทานทุกวันห้ามท้อของน้องคือนอกจากจะสูตรน้ำปั่นที่แม่ให้แล้ว ก็จะมีนมวันละหนึ่งลิตรค่ะ ขอบคุณข้อมูล แอนนี่บรู๊ค